สวัสดีครับ จากช่องหนุ่มน้อยบ้านนาครับผม มื้อนี้ครับพามาเบิ่ง คลื่นลมครับกลางทะเลครับ โคตรแรงเลยครับ เฮ้ยพี่น้อง สายสมอครับ คลื่นลมแรงครับ อยู่สิบ่ไหวแล้วครับ แรงขนาดครับ พูดเหรอ โอ้โหระยะ คลื่นแรงมากครับ ถ้าคลื่นแรงกว่านี้ก็ อยู่บ่ได้ครับต้อง เดินทางเข้าเข้าแพครับ อันนี้ก็ยังบ่แรงปานใด แรงครับเรือน้อยครับ เรืออวนดำครับผม มาเลเซียครับ ทางก็ล่มแล้วครับโอ้ โคตรแรงเลยครับผม ก็บ่มีหยังหลายครับ ก็ ถ่ายบรรยากาศตอน เป็นตาย้าน บ่มาสัมผัสบ่รู้แล้วครับ <laughs> อ่าคลิปนี้ก็มีส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ